ของการจัดงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ถือว่าประสบความสำเร็จดีมากนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยได้ผลเกินคาดไม่ว่าจะเป็นเป้าของผู้เข้าร่วมงานนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราที่เมื่อวานที่เราบอกเอาไว้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า บริษัทใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บริษัท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากที่เราคาดหวังเนี่ยประมาณ ยี่สิบ บริษัทนะคะ จาก สิบสี่ ประเทศทั่วโลก และยอดการซื้อขายเอ่อลิขสิทธิ์เนี่ย ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบแปด ล้าน ประมาณ สอง ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าของเราค่ะ ใช่
ประเทศที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานมากที่สุดนี่คือประเทศไหน
ประเทศที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานลิขสิทธิ์ของประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในเอเชีย ก็จะเป็นประเทศจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่นนะคะ
เขาสนใจหนังสือประเภทไหนอะ
หนังสือ fiction นวนิยายค่ะ และอีกประเทศหนึ่งที่สนใจเอ่อลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยก็คือมาเลเซีย อันนี้จะเป็นเทรนด์ของอาเซียนทั่วๆไป ก็จะมีมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์เนี่ยจะสนใจนิยาย บี แอล จี แอล แอล จี บี ที คิว หนังสือแบบแนวพวกเอ่อวัยรุ่นรักใสๆอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะสนใจนิยาย เอ่อไม่ใช่นิยายขอโทษที เอ่อหนังสือเด็กแล้วก็ตำราเรียนพวกแบบ tutoring ค่ะ
อืมส่วนกลุ่มประเทศอื่นอะอย่างยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ยุโรปเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเอ่อชอบหนังสือแนวประวัติศาสตร์ แล้วก็ fiction non-fiction คือทุกหมวดเลยที่เป็นจากเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยมีรากฐานวัฒนธรรมที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการต่อยอดอะไรจากการจัดงานครั้งนี้ไหม
ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราจะมีการต่อยอดโดยการที่ทางสำนักพิมพ์ แล้วก็ทางผู้จัดทางผู้จัดงานนะคะ ภูแบทก็คือจะมีการจัดโรดโชว์ไปออกบูธในประเทศต่างๆ ที่มีงานหนังสือทั่วโลกนะคะ เพื่อที่จะเอาลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยไปโชว์ให้กับเอ่อประเทศที่เป็นคู่ค้าเราหรือว่าประเทศที่เขามีงานแฟร์ที่มีเป็นเหมือน magnet ในยุโรปอย่างเช่นแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เราก็จะเจอสำนักพิมพ์จากอิตาลี อังกฤษมาร่วมซื้อขายลิขสิทธิ์กับเรานะคะ มันเป็นการ present ว่าลิขสิทธิ์หนังสือไทยเนี่ยสามารถไปสู่ในตลาดโลกได้แล้วจริงๆค่ะ แล้วในอนาคตนะคะ เรายังจะมีงาน บี แอล จี แอล Fair ที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งเป็นงาน บี แอล จี แอล ที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ค่ะ ที่ประเทศไทยเคยจัดมา และเราก็ยังจะมี คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะวางคอนเซปต์แล้วก็โครงการว่าเราจะทำเป็น business matching ระหว่างสำนักพิมพ์ให้เจอกับ production house ในประเทศเอเชีย
อืม
ค่ะ มาเลือกซื้อลิขสิทธิ์ได้เลย
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะ
ภายในปีนี้ค่ะ ไม่เกิน quarter ที่สามค่ะ